สวัสดีครับ คลิปนี้เราชาวสาธิตวิทยุนะครับ ก็จะมารีวิวลำโพง JBL นะครับ รุ่น 104 BTW นะครับ BTW รุ่นนี้ก็จะเป็น JBL ลำโพงประเภท Professional Studio Monitor นะครับ เหมาะสำหรับตั้งเป็น Studio Monitor หรือตั้งบนโต๊ะคอมพิวเตอร์เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ เสียงดีทีเดียว สีขาวสวยงามครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ มีรูปทรงที่กระทัดรัดนะครับ ให้เสียงที่ดีทีเดียว ลำโพงคู่นี้มี power amp ในตัวนะครับ มีวัตต์อยู่ที่ 60 วัตต์นะครับ ก็จะขับข้างละ 30 วัตต์นะครับ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธได้นะครับ มี aux in มี RCA นะครับ เชื่อมต่อได้หลายอย่าง ข้างหน้ามี phone มีช่อง phone ให้ด้วยนะครับ มี aux in ให้ JBL 104 BTW สีขาวนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยครับ เป็น Master Monitor มีช่อง RCA มี TRW TRS ให้นะครับ เสียงดีมากเลยครับ ขนาดไม่ใหญ่เหมาะสำหรับตั้งบนโต๊ะนะครับ จาก JBL 104 BTW มารับชมสินค้าได้นะครับ ที่ร้านสาธิตวิทยุ เรามีจำหน่ายนะครับ เรามีสินค้าของ JBL หลากหลายทุกรูปแบบเลยนะครับ จัดจำหน่ายที่ทางร้านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ JBL 104 BTW นะครับ จากร้านสาธิตวิทยุ ขอบพระคุณครับ
And it's all funny you, all funny you and me.